รวมจุดปาแฟลช KAY/O ปาแล้วหน้าไม่ขาว สำหรับจุดแรกที่ด่าน Breeze หน้า site A ให้ไปอยู่ที่มุมหลังกล่อง จากนั้นเล็งไปที่เสาด้านบนดังรูป กดกระโดดและปาแฟลชพร้อมกัน แฟลชก็จะไปอยู่หลังใบไม้ ทำให้เราหน้าไม่ขาวอีกต่อไป ซึ่งจะใช้ peek ไปบริเวณกล่องใน site A หรือจะใช้เพื่อ peek ไปทาง double door ก็ได้ ต่อด้วยด่าน Ascent บริเวณ Heaven A หรือว่า Rafter A ให้เดินไปบนกล่องขั้นแรก กดย่อ แล้วเล็งไปที่บริเวณตามรูป แฟลชก็จะโดนขอบของกระดานไม้บังอยู่ ทำให้หน้าของเราไม่ขาว สุดท้ายที่บริเวณหน้า site A ที่ให้เราอยู่หลังกล่อง จากนั้นเล็งไปที่บริเวณขอบของประตู เมื่อเราโยนแฟลชไป กล่องก็จะบังแฟลชและหน้าของเราก็จะไม่ขาว ซึ่งจริงๆ ตำแหน่งการโยนแฟลชหลังกล่องนี้ สามารถนำไปปรับใช้ได้อีกหลายด่านเลย ก็ลองลองไปใช้ดูนะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราไว้เจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย